นอกจากจะได้ทำความรู้จักกับส่วนต่างๆของร่างกายของเราแล้ว ในบทนี้เด็กๆยังจะได้หัดพูดถึงสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัว ทั้งที่อยู่ในรูปเอกพจน์ ชิ้นเดียว และพหูพจน์สองชิ้นขึ้นไปอีกด้วย ประโยคที่ใช้พูดถึงสิ่งของใกล้ตัวที่เป็นเอกพจน์ก็คือ This is a นี่คือหนึ่งอัน เช่น This is a pen นี่คือปากกาหนึ่งด้าม This is a dog นี่คือหมาหนึ่งตัว เมื่อพูดถึงของของเราเอง ก็ให้พูดว่า This is mine นี่คือของฉัน อย่าลืมว่าจะต้องมีอันเดียวหรือชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ เช่น This is my pen นี่คือปากกาหนึ่งด้ามของฉัน This is my dog นี่คือสุนัขหนึ่งตัวของฉัน สำหรับสิ่งของที่อยู่ในรูปพหูพจน์ หรือมีตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไป ประโยคที่เราจะใช้พูดถึงก็คือ These are เหล่านี้คือ หลายอัน เช่น These are pens เหล่านี้คือปากกาหลายด้าม These are dogs เหล่านี้คือหมาหลายตัว หากสิ่งของเหล่านั้นเป็นของเรา ให้พูดว่า These are mine เหล่านี้คือ ของฉัน เช่น These are my pens เหล่านี้คือปากกาหลายด้ามของฉัน These are my dogs เหล่านี้คือหมาหลายตัวของฉัน เมื่อเด็กๆ ลองหัดพูดถึงอวัยวะต่างๆของตนเองแล้ว ก็อย่าลืมลองหัดพูดถึงสิ่งอื่นๆ ที่อยู่ใกล้ตัวดูบ้างนะคะ นอกจากนี้ในบทนี้ยังแนะนำวิธีการพูดถึงความสามารถเอาไว้ด้วยค่ะ เวลาที่เราจะพูดว่า อะไร หรือใครสามารถทำอะไรได้ ให้ใช้กริยา can นะคะ เช่น I can sing ฉันร้องเพลงได้ I can see ฉันมองเห็นได้ อีกสักครู่ เด็กๆ จะได้ลองหัดพูดถึงสิ่งที่ตนเองทำได้อย่างง่ายๆ ด้วยอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายของเราเอง เช่น I can sing with my mouth ฉันร้องเพลงได้ด้วยปากของฉัน I can see with my eyes ฉันมองเห็นได้ด้วยตาสองข้างของฉัน ถ้าทำได้แล้ว ก็ลองนำกริยา can ไปใช้พูดกับความสามารถของคนอื่น หรือสิ่งอื่นกันดูนะคะ
ร่างกายของฉัน